คำเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสในการติดตามรถเข้าใหม่ทุกคันกรุณากดไลค์แฟนเพจ สี่สิบสี่ การาจและกรุณากด Subscribe สี่สิบสี่ การาจ Channel และกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ท่านอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมคิม สี่สิบสี่ การาดนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์คันนี้เป็นรถที่เข้าใหม่อีกหนึ่งคันของเรานะครับไม่รอช้าครับเดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยครับผม สำหรับเจ้า Yamaha Qbix คันนี้นะครับเป็นรถที่จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีดำแดงสีใหม่สี limited แบบนี้เลยนะครับให้ดูสภาพโดยรอบก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดรถชัดๆเลยวันนี้ภาพสีและเครื่องยนต์อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆที่สำคัญคันนี้ใหม่จริงไม่ต้องลุ้นนะครับเลขไมล์น้อยด้วยนะฮะ โอเคครับหลายคนคงอยากเห็นระยะทางที่ใช้ไปแล้วกันนะครับ นี่ฮะสีทุกอย่างยังเงาและอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับ ระยะทางที่ใช้ไปแล้วของรถคันนี้นะครับอยู่ที่ หกพันสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับรถคันนี้เป็นรถที่เข้ามาใหม่เลขไมล์น้อยๆสีสวยๆแบบนี้นะครับ ท่านใดหาอยู่คิมบอกเลยว่าอย่าคิดนานแล้วติดตามคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ มาพร้อมกับกุญแจแท้จากยามาฮ่านะครับสองดอกสวยๆเลยอีกดอกนึงยังไม่ได้ทำการแกะซีลออกนะครับ ไม่รอช้าครับสตาร์ทเครื่องยนต์กันเลย สตาร์ทมือทีเดียวติดนะครับเหมือนเช่นรถทุกคันของเรานะครับเสียงเครื่องยนต์เดินเรียบมีกำลังนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเร่งเครื่องยนต์กันเลยนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนแล้วกันเนาะสำหรับเสียงเครื่องยนต์ที่ท่านได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเสียงเครื่องยนต์ที่ยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเพราะรถเพิ่งเข้ามานะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมทำการจัดการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อย ก่อนถึงมือท่านแน่นอนนะครับทำการ service เช็คระยะให้เหมือนเช่นทุกคันของเรานะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่ารถคันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับ สมุดคู่มือรับประกันมีมาให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็ตัว book warranty มีมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็ตัวนี้ครับ พยหกสามนะครับรถคันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับดูสภาพใต้ U-Box ครับเครื่องมือมาครบนะฮะใหม่มากๆนะครับสภาพสวยๆเลยนะฮะ ไฟ แอล อี ดี ใต้เบาะยังติดครบนะครับ สวยมากนะครับรถคันนี้นะครับจะมีตำหนิที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือตรงมือจับด้านหลังนั่นเอง แบบนี้ครับ มีทั้งซ้ายและขวานะครับเป็นรอยนิดหน่อยนะครับ แบบนี้เลยครับผม อ่าแล้วก็จะมีตรงนี้นิดนึง เป็นรอยเหมือนแบบตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าขัดออกหรือเปล่านะครับ นอกนั้นก็สวยๆฮะไม่มีรอยอะไร สวยๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับพื้นที่ใช้เหยียบด้านล่างที่เป็นพลาสติกและสีแดงยังสวยสดอยู่นะครับ แล้วก็จะมีที่บังโคลนหน้า ไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับนี่ ประมาณนี้ น่าจะขัดออกครับแต่ว่ายังไม่ได้ขัดนะ ชี้ให้เห็นก่อนนะครับจะได้ตัดสินใจง่ายๆในการซื้อนะครับ รถสวยแบบนี้สีแบบนี้เลขไมล์น้อยๆอย่างนี้นะครับ ผมเปิดราคาเดียวกันไปเลยครับ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Yamaha Qbix คันนี้ ปี สองพันสิบเก้า นะครับสภาพนี้สีนี้เลขไมล์เท่านี้นะครับการันตีโดย สี่สิบสี่ การาจให้นะครับว่ารถคันนี้นะครับไม่มีการเป็นรถผิดกฎหมายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรารับประกันการโอนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อไปโอนไม่ได้เป็นรถผิดกฎหมาย คิมซื้อคืนเต็มจำนวนที่ท่านซื้อไปนะครับระบุในสัญญาซื้อขายให้ชัดเจนครับผม สำหรับคันนี้นะครับท่านใดสนใจรีบโทรหาคิมเลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด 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 ห้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ตามเดิมนะครับผม และสำหรับท่านใดที่สนใจเดินทางเข้ามาดูรถนะครับ เดินทางเข้ามาได้เลยครับที่ สี่สิบสี่ การาจท่านสามารถ search Google Map ได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสั่งซื้อสั่งจองออนไลน์นะครับท่านสามารถโทรหาคิมได้เลยครับเรามีบริการจัดส่งให้นะครับ คิดระยะคิดค่าจัดส่งตามระยะทางตามจริงนะครับผมสำหรับคันนี้รถสวยใหม่ไม่ต้องลุ้นคันนี้สนใจรีบโทรมาเลยสุดท้ายนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Channel สี่สิบสี่ Garage ของเราเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสติดตามในการรับชมในรถเข้าใหม่ของเราทุกคันที่นี่นะครับสำหรับวันนี้คิมและทีมงาน สี่สิบสี่ การาจนะครับขออนุญาตขอตัวก่อนครับผมสวัสดีครับ